ไหนไหนไหนของเล่นไหน ว้าวมันมีของเล่นนะลูก
ใช่ ลองหาดูดีว่าหนูชอบอะไรนะคะ
วัตถุมงคลไหม <laughs> โอ้พระเยอะเลยนะลูก
คุณแม่คะ
อะไรคะลูก
เมื่อไหร่จะไปรับน้องล่ะคะ
<laughs> น้องเรียนพิเศษอยู่ลูก เดี๋ยวเราก็ไปรับน้องช่วงเย็นๆเหมือนเดิมไงครับ
งั้นเราไปรับน้องแล้ว เรามาตลาดอีกนะคะ คุณพ่อคุณแม่
ไม่เบื่อเหรอลูก
ไม่ค่ะสนุกดี อยากมาอีก มากับน้องด้วยนะคะนะคะนะคะ
เดี๋ยวเราไปรับน้องแล้วเนี่ย เรากลับมาตลาดเองยิ้มจ้ะ <laughs> ให้พูดแล้ว ไปนี่ แหม นี่ พูดเป็นลางแล้วต้องหาเครื่องราง สวยๆใส่นะฮะ
เห็นไหมสิ่งที่คุณทำลงไปมันคืออะไร ทำไมถึงทำแบบนี้ คุณเห็นไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือจ๋าไม่ได้ตั้งใจค่ะ
แต่แขว่าหมอจ๋าตั้งใจนะคะ เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ไงอะ
อ่ะ และนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของเรานะครับ ขอเสียงตบมือด้วยครับ
พี่มูสิทธิ์ค่ะ
อะไรกันโทษนะครับ ฮัลโหล คุณเนตรดาราเหรอครับ อุ้ย คุณเนตรดาราโทรมาหาผมเลยเหรอครับ ท่าน ชวนผมไปทานข้าวโอ้ยทานข้าวได้เลยครับได้เลยเดี๋ยว ที่ไหนครับเนี่ย งั้น ไปเดี๋ยวนี้เลยครับ ระวังตกนะระวังตก โอ้ยเดี๋ยว นี่ โอ้ตกใจนะ ให้อาหารปลาให้พี่ด้วย พี่มีครับ
อุดหนุนหน่อยนะจ๊ะ
คนดวงดี ซื้อเลขอะไรก็รวย
ซื้อไปเถอะจ้ะรวยแล้วก็รวยอีกได
ไม่
้
ไม่จริงอ่ะผมไม่เชื่อ
เอ้า ทำไมอ่ะ
นี่ซื้อดีกว่าเรื่องดวงเรื่องอะไรเนี่ยมันไร้สาระป่ะ
อันเนี้ยนะโอ้โห ของดีๆทั้งนั้นเลขก็สวยๆซื้อไปเถอะนะอุดหนุนหน่อยนะเอาคู่หนึ่งก็ได้หรือจะใบเดียวก็ได้
ผมมารวยแล้ว รวยจะแย่อยู่แล้วนี่ออกทีวีแป๊บเดียวก็ได้เป็นล้าน
แหมรวยแล้วรวยอีกจะได้รวยรวยรวยขึ้นไปยังไงล่ะจ๊ะ
<laughs> รวยไม่ซื้อหรอกลอตเตอรี่สกปรกเงี้ย
อะไรลอตเตอรี่สกปรกพูดได้ยังไงลอตเตอรี่อะไรสกปรกโอ๊ย
เอาเปิดอย่างนี้ทั้งวันก็สกปรกดิ
พูดไปได้ยังไง
นี่แววตาแบบนี้ ชัดเลย ป้าป้า
อะไร อะไร
จำผมได้ไหม
ใครจำไม่ได้
โหป้านี่
จะมาข่มขืนฉันแล้วจะมา
นี่ป้าดูดีๆมนต์สิทธิ์ มนต์สิทธิ์
มนต์สิทธิ์
เออ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เด็ดขาดมนต์สิทธิ์นิสัยไม่เป็นแบบนี้
โหเรื่องมันยาวป้าผมเคยซื้อหวยกับป้าไง ยังไม่ได้เหรอ
แต่มนต์สิทธิ์นิสัยไม่เป็นแบบนี้
โหอะไรเนี่ยต้องให้อธิบายยังไงเนี่ยป้า
มนต์สิทธิ์ก็เป็นคนดีนิสัยดีเขาไม่นิสัยอย่างนี้หรอก
โอ้โหป้านี่หลอกด่าเหรอ
ไม่ได้หลอกด่านะ
ทำอะไรตรงนี้คะเนี่ยต่างหากต้องงาน มนต์สิทธิ์ไปเข้าไปไหว้พระกันค่ะ
ครับ
มนต์สิทธิ์ไปแล้ว
สิทธิ์
อะไรคะเป็นอะไร
พระอาจารย์ครับมุสาคืออะไรเหรอครับ
เจริญพรมุสาก็คือการ พูดมดเท็จเป็นการผิดศีลข้อที่4ด้วยการเจตนาที่จะพูดโป้ปดมดเท็จหรือโกหก ในการ จะกระทำอะไรก็ตามเป็นการโกหกด้วยเจตนาที่เรามีเจตนาจะโกหกไม่ให้เขารู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรเหมือนกับ เรา จะไปอะไรไปลักของของเขาแต่ว่าเราก็ บอกว่าไม่ได้ไปอะไรอย่างนี้ก็เป็นการ เจตนาพูดโกหกประการหนึ่งเหมือนกันเจริญพร
อ๋อมุสาเป็นแบบนี้นั่นเอง สาธุ
ทำไมคนมาชอบอยากจะให้ผมกลับไปเป็นคนเดิมอะไรแบบนี้
ทำไมคุณไม่พูดกับอาจารย์วีอย่างนั้นล่ะคะ
ผมเคยซื้อหวยกับป้าไง จะไม่ได้เหรอ มนต์สิทธิ์ที่ไหน ฉันไม่สนใจ ไม่ต้องมายุ่งเข้าใจไหมฉันจะไม่กลับไปเป็นคนเดิมแบบนั้นอีกเด็ดขาดได้ยินไหม
โอมโอม นะโมนาคีนาคา อะอุหะกะสุภุ นายคา นายคา